รีวิว realme GT6 สมาร์ทโฟนสเปคสุดโหด มาพร้อมกับชิปเซ็ตระดับเรือธง Snapdragon 8s Gen 3 เจ้าตัวนี้นะคะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.78 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 1.5K LTPO AMOLED สายดูซีรีส์ต้องบอกเลยนะคะว่าห้ามพลาด เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีภาพที่คมชัด แสดงสีสันมากกว่า 1,000 ล้านสี รองรับการแสดงผลภาพแบบ Pro XDR และ HDR กับ Serials ค่า refresh rate สูงถึง 120 Hz และ Touch Sampling Rate อยู่ที่ 2,500 Hz ที่เด็ดหน้าจอของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือค่าความสว่างนั่นเองให้มาถึง 6,000 nit เพราะปกติโดยทั่วไปเนี่ยสมาร์ทโฟนจะให้ค่าความสว่างมาอยู่ที่ 1,600 nit ทำให้สมาร์ทโฟนตัวนี้มีค่าความสว่างที่เยอะมากๆ เวลาที่เราออกไปเล่นกลางแดดเนี่ยทำให้เราเห็นหน้าจอชัดมากยิ่งขึ้น แถมยังมีมาตรฐานการสั่น TUV และมาตรฐานการป้องกันดวงตาจาก SGS เจ้านักฆ่าเรือธงตัวนี้นะคะ ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8s Gen 3 ROM ให้มาถึง 512 กิก ส่วนแรมนะคะ 16 กิก LPDDR5X และยังเพิ่มได้อีกสูงสุด 12 กิก มาดูในส่วนของกล้องกันบ้างดีกว่านะคะ กล้องหลังจัดเต็มด้วยเลนส์ AI ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ telephoto ให้มาแบบคูณ 4 อยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์เซลฟี่นะคะอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล เซลฟี่กันแบบให้ฉ่ำไปเลยค่ะ กล้องหลัก AI นะคะรองรับ HDR จะบอกว่าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลย เพราะว่ากล้องเขาเนี่ยถ่ายออกมาสวยแน่นอน แล้วก็ภาพคมชัดสุดๆ มาดูในส่วนของ AI สำหรับการใช้งานทั่วไปกันบ้างดีกว่านะคะ อย่าง AI ถนอมสายตานะคะ ที่ช่วยปกป้องดวงตาของเราเวลาเราดูซีรีส์หรือว่าเราจ้องหน้าจอนานๆ AI จดจำหน้าจอนะคะ ที่ช่วยให้เราเนี่ยแยกเนื้อหาและทำให้เราอ่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แยกรูปภาพ แยกข้อความ และยังสามารถแชร์ให้เพื่อนๆรู้ได้อีกด้วย ด้วย AI Smart Loop ซึ่งฟีเจอร์เนี้ยซีจะบอกว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆ ต่อไปเรามาดูความโดดเด่นของตระกูล GT กันดีกว่าค่ะ ก็คือการเล่นเกมนั่นเอง ไม่เป็นสองรองใครแน่นอน ซีได้ลองทดสอบการเล่นเกม ROV แล้วนะคะ ในเกม ROV เนี่ยเราสามารถเปิดทุกอย่างได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์หมอกและ soft light แต่ frame rate เนี่ยก็ยังคงที่และนิ่งมากๆ แทบไม่หลุดจาก 60 เฟรมเลย และถ้าใครเล่นเกมนานๆนะคะ หมดห่วงเรื่องปัญหาความร้อนไปได้เลยค่ะ ด้วยระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber แบบ 2 ชั้นขนาดใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ภายในมากถึง 10,014 ตารางมิลลิเมตร และเจ้าตัวนี้นะคะ ให้แบตเตอรี่มาแบบจุกๆ ถึง 5,500 มิลลิแอมป์ซึ่งเป็นแบตเตอรี่แบบขนาดใหญ่มากๆ แถมรองรับการชาร์จไวถึง 120 วัตต์ พร้อมให้เราใช้งานได้ตลอดวันแน่นอน ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนสเปคระดับเรือธงนะคะ ต้องห้ามพลาดกับเจ้าตัว realme GT6 ช็อปได้แล้ววันนี้ที่ Advice ในราคาเพียง 24,999 บาท และฝากไว้ด้วยนะคะ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟน จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว